สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
ต้องจะต้องดูแลฟุตบอล
มื้อนี้มากินส้มตำค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ
ส่วนค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยภาระมิ่ง
เนาะแต่ตอนนี้ลงสต็อก
ส้มตำแซ่บๆของเฮามาจวดๆน้ำกัน
เบาลงเยอะเพราะว่าได้คนหนึ่งเยอะแล้วเลยช่วย
มีผักอะไรมั่งพี่เฟิร์นมีผักอะไรมั่งลูก
กระเฉดสตอ
มีผักกระเฉด
ดีอะ
ค่ะ
มีผักสตอเนาะค่ะนาสตอสตอค่ะกินแล้วก็สตอเนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่าเป็นข้อดี ถือว่าเป็นข้อดีเลยเพราะว่า จะมีแต่ลูกค้า
มากินน้ำกันมาเอาจวดๆพี่น้องมาเร็วพี่กุ๊กเร็วพี่มิ่ง
ตราบใดที่ป้ายังเทาๆ
กินด้วยกันพี่เฟิร์นกินกินกันอุ้ย
ป้าต้องวิ่ง แล้วปัญหาคือมันไม่ใช่ป้าเป็นเราเพราะมันเป็นชื่อของเรา
มาแล้วแม่ครัวใหญ่ของเรา
ถึงป้าจะวิ่งให้เหอะ
พี่ลุงจะเข้ากล้องไหมคะ ไม่เข้าก็นั่งตรงนู้น
แต่เราก็ต้องวิ่ง
ถ้าเข้าก็มาฝั่งนี้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นชื่อเราเราก็ต้องดูแลเรื่อง
ได้เนาะ
มาแซ่บๆพี่น้องกินน้ำกันมานี่
ค่า
ไม่เอาไหนแกง
ที่ของ
ไม่เอา
เมื่อ
เขาที่มันอยู่
เมื่อคืนน้องน้องนั่งคิดว่าเมื่อกี้นี่ดูนาฬิกาอีกทีตีห้าครึ่งกว่าจะนอน
เอาก็หัวเสียงดังแท้ข่อย มาพี่น้องแซ่บเอาพี่เฟิร์นลุย
มันไม่ใช่ชูชูแล้วตอนนี้ฟุตบอลมันเป็นหนังเป็นหนังของ
กินส้มตำให้เบิ่งพี่น้องมาเนี่ย
ใช่ใช่
มิ่งแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
ก็นั่นแหละที่มิ่งใช่
ข่อยอยากใส่มือ
ไม่กินแกง
ตอน
พี่เฟิร์น
หน่อไม้กันเหรอ
แล้วลุงสวัสดีครับ
แกงหน่อไม้ก็เอามาค่ะ
ที่มิ่งทำอยู่ตอนเนี้ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันขายได้เข้าใจ
มันเป็นหนัง หนังดี
แซ่บพี่น้องข่อย
ไหมทำยังไง
ตอนนั้นน่ะจำเขาบอกมิ่ง
คือน้ำลายลัดแล้ว
ทำให้มันขาย
เขามาขอเอาไปเลย
ว่าเด็กหน่อยพวกนี้เสียงดังแท้ปะ
มิ่งยังบอกพี่เลยมิ่งบอกว่ารอ
สาคูนะลูกชิมหน่อย
ป๊าด
มิ
เดี๋ยวไปเก็บผักชี
มิ่งมิ่งพี่ยังจำได้เลยมิ่งบอก พี่ว่าเออรอให้มันในนี่บอกจะรอทำไม
กุ๊กโก้ขอกระดาษได้ลูก
ตอนนั้นน่ะมันรอตอนนี้มันไม่รอแล้วไง
สตอบอกเด้สตออยู่นี่ก็มีแล้ว
ก็ใช่ไงนี่ไงมันสายไปแล้วนี่ไง
พี่เฟิร์นข่อยกินนี่บ่ได้
แต่แต่นั่นแหละทำเต็ม
ไหนจะขึ้น
ขอ
ที่ทำ
ทรงขึ้น
ตั้งใส่จาน
เต็มที่
ศาลค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะทนายโอ้โหไม่ใช่ถูกๆทนายมิ่ง
ข่อยกินมือเนาะ กินมือให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทนายรอบแรกดีนะบอกเมียช่วย
โอ้ยคุยเรื่องงานฉันปวดหัวเอาพุ่งข่อยคือเปลี่ยนพี่ลุง
เชิญครับ
พี่กุ๊ก
มานะ
กล้องนะ จะโชว์พุงเหรอคะ
ไปละ
ไปแล้ว
ไปทำธุระ
มากินด้วยกัน
เอาเลยพี่กูไปทำธุระโอ้ยขออันหนึ่งพี่
คุยได้พี่น้องคุยได้ คุยกันไปสิ
พี่แบบ
อยากไปมาแต่อายุก็เยอะเกิน
เอาทำไมพุงค่อยปิ้น
เอานี่ผักชี
ไม่อยากไปอ่ะหาปลามากิน
ไม่ไม่แบ่งนี่กินแล้วให้ดูตามชิม
เอาผักชีมาพี่น้อง
อืมกลิ่นมันไม่รู้หรอก
ชิมผักชีแล้วลูก
และลูกมิ่งต้องการเด็กน้อยคนหนึ่งไปหาปลามากิน งานตกปลาเออแข่งตกปลา
โอเคโอเคเมื่อไหร่ทำยูสิบแปด
แสบหลายพี่น้องคอยกินมือเด้อ
เก้าสามพี่น้อง
กูอยากกัดบ้วๆนะตรงนั้นเขาก็เห็นนะลูกกล้อง
ไปกูไปทำธุระไปซื้อของกันเด้อ
ไปหาปลามากิน มันต้องไม่มันเป็นของเด็กน้อย
กินมือล่างแล้วเด้อพี่น้องมือ
มันไปลากลูกเองแล้วลูกเองก็ไปเลยคนเดียว
ของเด็กเหรอ
ไปกับพี่ก็ได้มาวิน่าไป
เอาไปดิ
ลูกแกกล้าทุบหัวปลาเหรอ
อืมพี่คุยกับตั้มเมื่อเช้า
นี่ นี่แล้วมันไปตกเองเนี่ยเหรอ
ว่าพี่ทำงาน
ใช่
ไปตกที่บ่อเองเนี่ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอามาวิน่ามาส่ง
วัน
ไปดิ
วันนี้สิบสิบสี่ไปเองมั้งปลาคุณได้เท่าไหร่ก็เอาไป
แซ่บครับพี่น้อง
แล้วก็ต้องทำด้วยเหรอปลาถ้าจับ
พี่เฟิร์นอร่อยไหม
เขาให้ทำ
เป็นไม่ได้เหรอ
เขาให้ทำเลยตอนนั้นเลย ถ้ามันมีที่ให้ทำปลาจะไม่ทำได้
แซ่บเนาะ
เอา
ทำยังไง
แล้วไปไหมล่ะตกลงไปไหมล่ะทะเลทราย
ก็ต้องดู
ไปหา ปลามากินลงงั้นแหละ
ปลาคุยของคุณ
เอามาเวนหน้าไป
มาพี่น้อง
ไม่ได้เดี๋ยวไปกลับมาไม่น่า
ฝีมือ
ทำไมไม่เอาแกงหน่อไม้มากินด้วยเอ้าก็ว่ากัน
เอามาสิคะเอามาสิคะ แกงหน่อไม้ก็เอามาเลยค่ะ
แต่ส่วนมากนะตัวใหญ่ไปนะไปนั่งกินบาร์บีคิวกินเบียร์นะ
แซ่บพี่น้อง
จำได้ตอนที่มิ่งไป
ฝีมือแม่ครัวมาจากทั้ง
ผู้ใหญ่ไปเสียไหมล่ะ
ไม่เหรอ
ทั้งยังเกาะ
ไม่เสียค่าเข้า
อืม
มาจากทั้ง
ค่าเข้าไม่มีค่าเข้าไม่มีแต่ค่าแข่งลงแข่งตกปลาเนี่ย
เชียงใหม่เชียงราย ลำปาง
แต่ไม่ได้ปลาผู้ใหญ่ไม่ได้ตกก็ไม่ได้ปลา
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บสงสัยสิได้ผัวลาวบ่ตา
มันมันไม่รู้ว่ามันเป็นของผู้ใหญ่หรือ
นอกจากว่าเด็กตกได้แล้วเราเอากลับมาด้วย
นี่ล่ะข่อย บ่แม่นข่อยเด้อแม่ครัวข่อย
ถ้ามิ่งจำไม่ผิดนะ
อยากไป
ตอนเช้าอะเด็ก ตอนบ่ายๆผู้ใหญ่
อยากไปแล้วลูกตกปลา
อืม
กินมือเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำผู้ใดบ่กินมือเนาะ
ตอนมิ่งจำไม่ผิดนะตอนเช้าเด็กตอนบ่ายๆผู้ใหญ่
บอกมอว่ะ
บ่อไม่ใหญ่มากนะ
กินส้มตำบ่กินมือมันบ่แซ่บพี่น้องกินให้พวกเจ้าเบิ่ง
ไม่ใหญ่มาก แต่ปลาเยอะ
อืม
ก็นั่นแหละไม่ใหญ่ไม่สนใจขอให้
อืม
อ่า
มีปลา
มิ่งไปเป็นนั้นมิ่งจำได้
อืม
ได้มา
ผู้เติมแบบผู้เติมสตอกันเลย
หกเจ็ดตัวเนาะปลามันก็ตัวประมาณนะ
แล้วปลาอะไรทุดเหรอ
ฝึกฝึก
แซ่บ
อ๋อใช่เป็นปลา
กูไม่กินอะ
อะไร
กูไม่กินสไม่กินส้มตำเลยลูก
เป็นฝึกใหญ่ประมาณนะได้อยู่ได้อยู่นะ
เอามา กิน
มามากินน้ำกัน
เมย์มิ่งจำ
พี่ลูกเอาแกงหน่อไม้เอาออบหน่อไม้มาสิ
เดี๋ยวเราจะไปกิน
มิ่งเคยไปประมาณสามครั้งตอน
อืม
แล้วได้มาบ้างไหมล่ะ
ก็ได้ได้ไม่เคยบอกหน้าไปอะ
ให้แม่ไปเหรอ
ฮะ
บอกแม่
ตอนบ่ายอยู่ร้านอาหารพี่น้อง
หน้าไปเนี่ย
อ๋อหน้าไป
ไม่หอดแมงวัน ตอนบ่ายอยู่ร้านอาหารห้ามพักเบรกเนาะ
มันไม่กินเลยหา
เฮ็ดงานเมื่อยๆ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
กะจักเป็ก
แป้งแข็งมาก
แต่แป้งไม่แข็งไม่แข็ง
สองเป็ก
ไม่แข็งนะพี่ลูก
ทำทำตั้งแต่เช้าแล้วโอเคอยู่
แล้วก็ส้มตำ
ไม่แข็ง
ไม่เหมือน
แซ่บ
อร่อย
ที่สำคัญเนี่ยแป้งมันแข็งมากเลยไส้เราปรับเนื้อได้มั้ง
ๆแม่ครัวข่อยจัดให้ อย่างเต็มเลยพี่น้อง
อร่อย
อืม
ให้แม่ไปสองลูก
แต่สำหรับนี้นะ
แซ่บแห้ง
ถั่วน้อย
อ๋อถั่วน้อย
อ่าถั่วน้อย
ต้องใส่ถั่วดี
เออ
ในไส้
แต่อร่อยนะอร่อยอร่อยเลย
ไปกินไหมของแม่
มาเด้อมาเด้อยั่วๆน้ำลายเนาะค่ะเนาะ
อร่อยกว่าของป้าเจ
มื้อนี้มีแกง
ถามจริง
ตอนเช้าเรากินอะไรเฟิร์น
เพราะว่าลูกอาจจะเป็นเพราะว่าลูกใส่ไส้
แกงอ่อม
อืม
รสชาติมันก็เลยถึงว่า
ไม่ใช่แกงอ่อมแกงอะไร
ใส่ไส้น้อย
ได้
อะหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้เนาะ
อร่อยกว่าของป้าเจ
ขาดถั่ว
บ่ได้ทายลงให้เบิ่ง
แต่ของยายอ่ะ
พี่ลุงเฮ็ดแซ่บแซ่บ
ยายแม่นานาไส้อร่อยกว่า แต่แป้งแข็ง อันเนี้ยแป้งอร่อย แป้งสาคูอร่อย อร่อยนะนุ่งอร่อยเลย
พูดถึงแป้งมันไม่น่าแข็งเพราะว่ามันไม่ได้ทำยากเลยนะ
ของแม่นานามันแข็งของของแป้งแกมันได้นะ
ตอนแรกแล้วลุงคิดว่าทำยากไม่ยาก
แล้วพี่เฟิร์นจักเป็กเนี่ย
แค่แช่
ต้นลูก
ไม่แช่ไม่สาคูสิบห้าทีเอาสาคูออกให้มันแห้ง
อืม
ลองปั้นใส่
เข้ามานี่
ไส้ใส่
รอเป็นอย่างเดียว
จบ แล้วลุงก็ง่ายแล้วมั้ง
อืมคนละแป้งคนละยี่ห้อหรือเปล่า
ตอนแรกคิดว่ายาก อาจจะ
นะ
ตอนแรกคิดว่ายาก
ของเออ
เขาเรียกว่าตำอะไรตำป่าตำรวม
ของยายไอ
อะพี่ลุง เอานี่มาออกกล้องหน่อย
ของยายเขาอันนี้นะนุ่ง
ของกล้องกล้องเจ้า
ของยายสาคูเม็ดใหญ่
อะเดี๋ยว หนู
อ๋อ
ให้กล้องดูหน่อย เอาหน่อยพี่น้อง
มกหม้อน้องไม้ค่ะ
มา มก มกหมอนเอาใหม่เนาะ
อืมหมกหน่อหมกหน่อไม้หม้อ
พี่ลุงนะคะ แม่แม่ครัวใหญ่เรา
นี่มาคนละครึ่งมา
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ทำให้กินนะคะเมื่อเช้านี้เนาะเดี๋ยวมาถึงตอนบ่าย
ต้องโดน
กินต่อ
วันนี้โดนตรวจซื้อผักอีกแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง
โดนตรวจซื้อผัก ตรวจคน อันนี้ตรวจคนโดยเฉพาะ
เอาละตรวจอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ฟัง ไม่ต้องซีเรียสเป็นเรื่องธรรมดาสวิตอยู่ยากพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารกันเลยจักมันอีหยัง
อันนี้มันใหญ่ไป
เออมิ่งมิ่งจะไปตาบักนะลุงเอาอะไรไหม
คอแน่ข้าวเหนียว
เอออันนี้โพ
ฮะ
ไปตาบ้ามาแล้วมาคุยกัน
ลิโพ
ลิโพ
เออกระทิงแดงอ่ะ
อ๋อ
ซื้อมาให้ก่อนลูกจะไปบำรุงผักบำรุงผัก
ข้าวเหนียวพี่น้อง
พี่ว่าจะมาซื้อซื้อมาเดิม
กระป๋องหนึ่ง
กินกับแกงอ่อม
พี่จะทำปุ๋ย
แกงหน่อไม้
ก็มองลิโพ
ได้กินคือกัน
กระทิง
ลิโพ
พี่น้องแกง
แดง
อยู่นี่นะ
หน่อไม้
อืมกินกับข้าวเหนียวอร่อยยิบเป่งเลย
อืม เนาะ
มันเข้ากับข้าวเหนียวตักให้แม่ไปเช้าช่วย
อืม อืมแกงหม้อหนึ่ง
หมกหน่อไม้
อยากกินมากขับรถไปถึงในเมืองเลยซื้อทุเรียนมาลูกหนึ่งพี่น้องจ้าสิฟ้องพวกเจ้า
เออทุเรียนทุเรียนเสีย
ส่งขายต่างประเทศกว่าศูนย์ค่ะ เออศูนย์อีกแล้วจ้านี่มาดามเจล
สามสิบห้าแป้งโคตรแพง
เออ เท่าไหร่นะพี่ลุงสามสิบห้าคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ลูก คิดสิ
พันหนึ่งร้อยสิบห้าห้าสิบ
อืม
ลูกเป็นพันพี่น้องจ๋าทุเรียนอ่อน
ลูกน้อยนึง
เออ ลูกนิดนึง
แล้วก็ไม่ว่า
อืม
เปลือกอ่อนอีก
ลูกนิดเราก็ไม่ว่าคอยแกะออกมาอ่อนพี่น้อง
ดัน เซ็งเลย
คอยศูนย์อร่อยเนาะ
เดี๋ยวเอาเงินเก็บให้ซื้อมิตรกระทิงแดงมันเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่สองบาท
เดี๋ยวมาเอาให้
อ๋อไม่เป็นไร
เฮ้ยเย็นแล้วอร่อย
ไม่เย็นก็อร่อยพี่ลุงแซ่บอยู่พี่ลุงตำเลยเนี่ย
เอ้าเจ้าเจ้าไม่ได้อุ่น
พี่น่า ไม่ได้อุ่น
ตำปลา
พี่ไม่ชอบอุ่น
อุ่นว่ามันเย็นจัง
อืม
อุ่นแต่ข้าวเหนียว
กินเย็นๆสดชื่น
เออข้าวเหนียวร้อน มิ่งไม่กินเหรอลูกมา
ไม่ครับไม่ขอบคุณครับ
ไม่ค่อยชอบอุ่นจะให้พี่อุ่นมาละ
เกือบเป่าอะเมื่อกี้
ไม่ไม่อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่
อร่อยเย็นอย่างเงี้ย
เออหนูกินมือเด้อ
กินมื้อแล้วอร่อย
อือหือกินมือล่ะแสบเนาะ
อืม
อือหือพี่ลุงต้องหัดกินมือนะ มีผัวอีสานเนี่ย
ข้าวเหนียวติดมือว่ะ
พี่ลุงต้องเอาเอ่อน้ำมันเนี่ย เทคนิคก็คือการกินอาหารเอ่อกินข้าวเหนียวเนาะพี่พี่น้องบ่ให้มันติดมือ
มันหมูทอด
อะไรนะ
เนาะ
เอ้า
เนี่ย ทอดหมูนี่พี่ลุง
อ๋อ
เอาน้ำมันใส่มือ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไม่ติดมือ
แล้ว
แล้วทำงี้ไงให้มันติด
กำลัง กำลังฝึกค่ะกำลังฝึกว่าจะมี
อืมค่ะ
จะมีสามีคนอีสาน
อืมถามข่อยนี่ข่อยมีผัวโอ้ยบ่แมน
แต่เอาขยันขยันเด้อบ่เอาขี้เหล้าเด้อ
ข่อยเป็นลงอีสาน อืม
บ่ไหวเด้อขี้เหล้าอ่ะ
อืม คนอีสานเขายุคใหม่แหละเขาบอกกินเหล้าพี่น้อง
โอ้
เขากินเราเขากินวิสกี้
ไม่รู้
สิ่งก็สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้
เนี่ยได้มาแม่งเมาเช้าเมาเย็นเลย ตอนมาจีบกูก็แกล้งไม่เมาเงี้ย
เอาช่วงโปร
พอได้ไปเท่าไหร่โอ้โห
เมาเลยใช่ไหม
อืม
เก็บอาการเนี่ยคบกันใหม่ๆเก็บ
เกิดอาการหน้าดู
ตอนแรกเขาก็เก็บ
อาการ
ตอนแรก
อาการไงพี่ลูกตอนเขามาจีบ ประกาศหาผัวให้แม่ครัวข่อยเด้อพี่น้อง
พออยู่กันไปสักพักหนึ่งแล้วโอ้กงเช้ากงเย็น
บ่ทันมีผัวเบิดกก
แล้วไม่ได้กินธรรมดาเหล้าขาวเนี่ยคนอีสาน
อืม
พี่ลุง
เหล้าแรง
พอนัดเจอกันพี่ลุงเจอกันหน่อยนะที่นี่อู้ไม่ไหวว่าเฟิร์นตายังเขียวอยู่
จากเมื่อก่อนแค่ดูดกัญชาก็ตาช้ำอยู่แล้วอ่ะว้ายมีผัวคนอีสานตอนนี้มันเป็นไอ้นี่แล้วชา มันเปิด
อ๋อ อ๋ออืม
Thailand is open
This open for everything ใช่ไหม
yeah yeah
อืม
เมียเมียนั่งดูกันแล้วผัวนั่งซดน้ำท่อมผัวนั่งซดน้ำท่อม
ผัวเตะตาเขียวเลย
ไปกันได้เลยเด้
อ่าพี่เฟิร์นกินบักสตอเดี๋ยวนี้ห้ามมีแฟนนะพี่เฟิร์นนะ
อ วันไหน วันไหนตาเขียวทะเลาะกันเรื่องแย่ง
เนี่ย
แย่งแย่งของ
ค่ะเรื่องของเฟิร์นล่ะแย่งเหล้ากันเนี่ยเนาะก่อน
ของเองต้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ของเองต้องแย่งเหล้ากัน
จะสิละค่ะบรรยากาศอ่าตอนเลิกงานเนาะค่ะเนาะเลิกงานตอนบ่ายเฮากะ
โอ้มาดามแจ๋วขึ้นงานมันละมือเนี่ย
อ่า เอาก็งามซุมื้อล่ะเนาะ
อ่า
แม่นบ่ขึ้นกล้องบ่มื้อนี้
ถามแฟนคลับที่งามกันดอกกับเดือมึงเนี่ย
อีหลีบ่
อืม
อืมแฟนคลับคอมเมนต์มาเด้อค่ะมาดามแจ๋วงามเนาะค่ะเนาะ
ลงเมื่อเช้ามาพี่ตกใจอะพี่
ตกใจในความงาม
อืม
งามไปหมด ที่เหลืออยู่คือขี้เดแม่นบ่
อืมจำกับข้าวเหนียวเข้ากันแบบ
อืมหนูก็บอกแล้วว่ามันแกงหน่อไม้มันต้องกินกับข้าวเหนียวกันยังว่า
สวยที่สุดสุดท้ายก็เหลือ อาจารย์
หืม
สวยที่สุดสุดท้ายก็เหลือ
สวยที่สุดเลยนะ
สุดท้ายก็เหลือ
พี่ก็นอนรอเจ้าเดี๋ยวจะว่าจะไปร้านไอ้หมวยเอาทุเรียนไปคืนมาดูนาฬิกาโอ้จะสามโมงแล้วอ่ะ
อ๋อ ว่าสิเอาทุเรียนไปขึ้นเพิ่นนั่นเด้อ
จะสามโมง
เดี๋ยวมันลาไปเพิ่ง
เสียเวลาไป
เสียทำไมล่ะ
เราเอาไปคืนเขาเขาก็แบบ
เออไอ้หมวยต้องให้อย่างนั้นมันต้องให้สักครึ่งนึงหนึ่งชา
อืม
หมวยไม่ให้กูไม่มาแล้วนะมึงอ่ะมันต้องให้แม้เราไปซื้อทีสองคนสามคนเราคนเราเกือบเป็นร้อยร้อยกว่าทุกครั้งเลยอะ
อืมซื้อของทีหมดต้องเท่าไหร่เนาะ
เออ ไปเรือนึงยิ้มแป้นรอต้อนรับกันเลย
อืมอาเจ้อาเจ้ไปถึงอ่ะ
เต้มาแล้ว
อาเจ้มาแล้วมวยบอก อืม
หมวยฉันรู้ว่าเธอไม่รู้แต่ฉันขอสักครึ่งคนละครึ่งทางอะ
อืมเอาไปคืนเขาใช่ไหม
ไม่เอาเงินคืนหรอกขอแลกก็ได้ แล้วเพิ่มเงินอีกสักหน่อยหนึ่งเอาเลยอืม
มันบอกว่าอาหมวยก็ไม่รู้อาเจ้
มันก็พูดมันก็บอกว่าหมวยก็ไม่รู้ แต่เชื่อพี่ไหมว่ามันให้ ถ้าเราไปถึงที่ แต่คนอื่น
มากินให้หมดนะพี่ไม่ไหวแล้ว
พออิ่ม
คนอื่นถ้าเกิดเราขี้เกียจไป
อืม
ช่วยกันกินฮิ
เนี่ยเขาก็ไม่ให้
มันเป็นอะไรนะ
นี่ค่ะบรรยากาศอยู่ที่ทำงานเนาะกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ทุเรียนอ่อน เหมือนของแม่คราวที่แล้วอะ
ชายช่วยกันกินนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออแต่งานไทยงานไทยมี
จะได้มันอะ
อืม
อันเนี้ยดีที่สุดเลยทุเรียน
ยัดเอา
แซ่บๆพี่น้อง
ถ้าคนไทยมันสั่งมาขายเป็นงานอย่างเงี้ย
มาแซ่บน้ำกัน เนาะค่ะ
มันน่าจะสั่งของดีมาแหละลูก
อ่า
อย่ามาเบิ่งข่อยตอนดึกเด้อพี่น้องเจ้าสิหิวน้ำข่อยได้เนี่ย
แต่ไม่เข้าใจว่าหมวยอะ
แม่ซื้อมากล่องหนึ่งภูหนึ่งแพงเหมือนกันนะแพงเท่าๆกันเลยแต่ประมาณนั้นแหละ
เออ เท่าไหร่ ยี่สิบกว่าบาท
อ่ากล่องหนึ่งภูใหญ่ๆเลยแต่ดีแม่บอกโคตรดีแต่ป้าเอาป้าแม่กินไม่หมดเหลือเม็ดหนึ่งแล้วเอาเข้ารถปุ๊บป้าด่ายับเลยป้า
โดนด่า
ใช่
ด่ายับเลย
พวกนี้ชอบด่า
อืม
แกทำไมไม่มัดถุงดี
ฝรั่งอือหือ
ก็คนมันชอบทุเรียนอ่ะ
อืม
เอาเมียไทยไม่รู้มา
คนมันชอบทุเรียนเนาะอยากมีเมียไทยก็ต้องอดทนเนาะฝรั่ง
เกือบทุกคนเกือบทุกคนนะมันไม่ชอบทุเรียนมันรับมันกลิ่นมันไม่ไหวเข้าใจเขาอยู่
อือหือ แต่มีลิชา เพื่อนฮาอุนอะ
กินใช่ไหม
กินทุเรียนไง
อืมน้อยคนแต่ว่ามีก็มีเหมือนกัน
อืมน้อยคนแกรอหมดอันนั้น พอกินแล้วหนูบอกพอพอพอมันหมด
แพงเทศกบฏ
มันแพงนะทุเรียนอยู่ต่างประเทศเนาะ
เอาจริง
ฮะโอ้ยอิ่มแล้วไม่แบบโอเค
มีฝรั่งพี่น้องมาขอกินทุเรียนนำ
แถมดินมาด้วยมิ่งก็โอเคมิ่งให้กินดินมา
ๆพี่ล้างแล้วแล้วลูกนะแต่ว่าล้างไม่หมดไม่ได้นี่
ขนาดอยู่ในร้านยังมีแมลงวันเนาะพี่น้องอัน
เพราะเด็กกินเอา
แถมดินมาด้วยกุ๊บกับกุ๊บกับดีนะอร่อย
ร้านอาหารเฮามันอยู่ไกลอัน
วิว
อยู่ไกลอิหยังก่อเขาเอิ้น
ให้มิ่งเป็นหนอนให้มิ่งเป็นไส้เดือนพอ
อ่าอยู่ใกล้ทุ่งเนาะอยู่ใกล้ทุ่งนา
เดี๋ยวจะถอนมาให้เขาหมั่นใช้อยู่
เนาะ
อร่อยนะอร่อยโอเคอันเนี้ยทำไมไม่เข้าใจมันคือใบอะไรของมันทำไมมันแตก
อืม แซ่บหลายพี่น้อง
ตัวผู้
อืม
ตำใส่ผักเกษตรอ่อนๆเขาเรียกว่าตำป่าใช่ไหมเฟิร์น
ต้นนี้มันจะไม่มีนะเม็ด
เอามือลุยเลยปะตานี่ข่อยลุยในป่าละลุยในนี่เลย
ผักชีตัวตัวผู้
พี่น้องแซ่บแซ่บ
ให้หวานมากิน กินเร็วด้วยพี่
ทำยังไง
ๆโอ้ย
เอากันอีกไหม
อือหือ พอแล้วค่ะอิ่มแล้ว
เอาไหม
อือหือ
นะพี่เก็บนะ
อือหือ
ข้าว
พอเนาะ
เดี๋ยวมันบังฮะฮะ
เออแม่ไม่ขอคุยงานแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งลูกมัวอยู่ในวิดีโออยู่แป๊บเดียว
เอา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 ให้พี่
จะคุยอะไรกับมัว
โตมาจะให้มากี่โมง
เดี๋ยว เดี๋ยวมออ่าบอกแป๊บหนึ่งลูกอือหือ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาใหม่สักคำก็ยังดี
ไม่เอาไม่เอา
ค่ะสิคุยเรื่องงานแหละพี่น้องจ้า
ตักให้มา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อมื้อนี้มาดามแจ๋วกับพ่อไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะกับพักมากินส้มตำนะเกลี้ยงนะพี่น้องเลยอีกนิดเดียวเองเนาะบ่ไหวแล้วค่ะอิ่ม
พี่ขอปะพี่จะกินไอ้นี่ตับอะ เมื่อเช้าใส่ผักชีลาวกับ
เนาะค่ะ
ไอ้นั่นน้อยไปกลิ่นไม่ค่อยออกว่ะค่ะ
อือหือ
เนาะ
แป๊บนึงนะคะ
นี่ก็
เหนียวสุด
พัก นี่ก็แกงเนาะค่ะ แกงอ่อม
พี่เสียดายข้าวเหนียวนะพี่ก็เลย
บ่แม่นแกงอ่อมอีหยังเขาเอิ้นหมกหม้อเนาะพี่ลุงเนาะ
หมกหน่อหมกหม้อหน่อไม้
หมกหม้อหน่อไม้เนาะใส่ไก่เนาะ
ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องง้อใบตอง
ไม่ต้องง้อใบตองเนาะอืม
อืมใบตองมันแพง
ว่าสิท่าให้เบิ่งมื้อเช้าบ่มีเวลาพี่น้องจ้ะเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ก็มากินให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ทำงานกับน้องๆเนาะค่ะแต่ว่าน้องๆบ่อยากโซ่หน้าว่าซั่นว่าเก็บไว้ว่าซั่นย้านเสียค่าลิขสิทธิ์พี่น้องมาดามแจ๋วก็เลยบ่ถ่ายหน้าน้องๆเนาะค่ะเนาะแม่ครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ
มันไม่ยังไม่สวย
โอเค
สวยก่อนวันหลัง
ค่ะ
ต้องให้มันมันสวยก่อนวันหลัง
โอ้ยก็สวยขนาดนี้จะสวยขนาดไหน ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อพอกันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพอกันจ้าขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อค่ะ เด้อขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ พอกันจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ